เนี่ยจูรอต่อ เนี่ยเราจะจุกเนี่ยแพงอะไรเลย งูนะงูแพงอะไรวะน่ะตอนนักข่าว ไม่ใช่นั่นแพงอะไรนะมันก็แบบว่า มันหาปานจับละเนี่ย ก็ได้ก็ย่างอย่างเดียว อ๋อแล้วก็เก้าเบเกล แต่ก็มาม่าหายแต่ก็มาม่าหายแต่ก็จะเข้านะ อ๋อผิดแล้วแต่ก็เกวนมาเกวน ได้ได้ยัง ไล่ไล่ไล่ ตักตักข้อว่าตักขบอนขบอนเปล่าข้อว่า โอ้สมานจนสวัสดีครับป๋า ป๋าสะพานขึ้นทางไหนครับป๋า สะพานกรุงเทพเนี่ย
สะพานในภูมิพลน่ะเหรอ
ใช่สะพานที่ที่มี ไฟสว่างสว่างอะไร ขึ้นทางไหนครับ
ไปพี่ต้องไปเลี้ยวรถอะกลับรถอะ แล้วเลาะไปใต้สะพานอะไปเรื่อยๆแล้วจะมีซ้ายมืออะถึงถนนใหญ่แล้วก็ออกไปเลย
ขับรถ ออกไปเลยแล้วก็ขึ้นสะพานได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อสะพานนี่ไหมครับป๋า
สะพานนี้นะ
ใช่ไหมป๋า
ใช่ ที่ออกไปเนี่ยเลาะเลาะไปเนี่ย พี่ไม่ต้องไปกลับรถเปล่าวะพี่
กลับรถกลับรถแล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับป๋า
เออไม่งั้นพี่พี่ก็วนออกนี้ก็ได้ ถนนใหญ่แล้วไป
คือ อ๋อวิ่งไปทาง
เลยเลยไฟแดงไป
ครับ
มีไฟแดงไป
เลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ
เออแล้วเลยไปแล้วจะมีทางเลี้ยวซ้ายอ่ะ
อ๋อ
แล้วพี่ก็จะขึ้นสะพานนี้ได้
อ๋อแล้วก็ขึ้นได้เลยใช่ไหมครับ
เออ
อ๋อครับป๋า
ไม่กี้มันย้อนสอนแล้วกันมันคนละฝั่งแล้วกัน
อ๋อครับป๋าครับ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 ขอบคุณมากครับป๋าขอบคุณครับ
พี่ นะ เออ ได้ยังว่า
แต่ทางนี้ใกล้กว่าใช่ไหมครับแต่ว่าอันตรายกว่า
ใช่ เออ
เออไทยก็จับต้องโอ้ยพลไทยกันเนาะ จับในฮาตอน ฮาตอนในมังกอก เนี่ยเจ้าฮาตอนในมังกอก เนี่ยมองฮาตอนนี่เนี่ยมองฮาตอนในตัน เจ๊มั้งลองตอนเลย มันเอานะในมันก็ nó có thì bự đã mà rồi có mát mà rồi sao này nó lấy mình tao là số thao ư là số thao nó muốn tìm mình tao sao tao nó bằng lo như nhưng nó cho thành cái เอาไปเป่าแต่มันเป่า เป่าไปเป่าในวันปัสกโปนี่จุ กุสมาร์บอลิบอปัสกโป ได้น่าจะหนาวกว่า จามมันดีก็หมดปลาดอย่าหมดอ่ะ ลุก เลยวะ เลยวะลุกโอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 เฮ้ย โอ้ จูจูจู โอ้ สุดยอดเลย โอ้ จะพอจะโจนมากเลยเนี่ย